พาหน่อยแข้งกินแน่อีแม่โบยูเอ้าแม่ไปสะไปพัทยาพูน่ะเอ้าให้ดิจิกินสะ้เกิดก็สิคอยนี่แหละไปไหแหมหินมาเลยมาให้ทนา้กินแน่ คิดอยากกินพันธุหอยแข็งมาด้โดนละมื่อนี้ไปรอตลาดเจอหอยแข็งกันเลยซื้อมา2โลเก็บพักหอมราพักแพวอยู่หลังบ้านและก็เก็บพักสลัดพันธุ์เบอร์เตอร์เฮดพักสลัดพันธุ์นี่เป็นแนวพันธุ์โดยเฉพาะพันธุเมี่ยงหมูพันธุ์ป่านี่แซ่บสุดๆเลยแหละหลังจากดึงออกมาจากกองปลูกแล้วก็มาล้างน้ำแบบนี้ล้างเพียงแต่น้ำเดียวล้างขี้ปูนไม่ออกก็สะอาดแล้วต่อมาก็มาคัดหอยแข็งให้เปลือกมันขาวๆสะอาดๆให้เบิ่งเป็นตะแซ่เป็นตะนากินคือมื่อนี้ได้หอยแข็งตัวใหญ่แหองทุกคนเลตยือ ต้มน้ำเตรียมลวกคุคิดว่าลวกจากบีนาทีลวกจากนาทีนี่สาบิบิอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ส้าก็ดด้าสสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิ มุกบอกว่าลวก30วีปาะหมาเบิองน้ากันว่าจะเป็นแบบไดห,หลังจากลวกหอยแข็งเรียบร้อยแล้วก็ต่าแจวหมาเบิองวิธีเห็ดสูตรแจวหวานกันทุกคนเอามาเพชรตําใส่ทวดินแบบนี้แหลกๆหลังจากนั้นก็มาปุ่งน้ําเอาน้ําตาลแป้งนัวใส่แล้วก็น้ําห้อนให้ละลายไวพอจะเป็นต้องต้มก็ได้เนาะหลังจากละลายน้ําแบบนี้ก็เอาน้ําป่าและบักหนาวใส่แล้วเอาเกลือใส่จากเล็กน้อยพร้อมเด้อจากนั้นก็ตักทวดินและบักเพชรลงใส่น้าแบบนี้เลยค้นๆให้เขากันแล้วก็ซีมเบิองมมารสชาตแบบิแบบใดก็เอาแบบนั้นได้เลยเ้ออมมาาาตํจจ่วววสกกันทุคหรืซีฟ กระเทียคือเจียวสมแหละผูใดมักวิธีแบบใดกระตำได้เลยตามตะกี้นี่ใส่ประแดกน้อยหนึ่งมันจุ่มนัวเนาะตามเรียบร้อยแล้วก็ทอกเส็จถ้วยน้อยแบบนี้ซอยหอมป้อมใส่สักหน่อยให้มันกินหอมหอมและนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วทุกคนเป็ดแซ่บบอผูใดอยากน้ำแน่มามากินลวกหอยแข็งพันน้ำกันแกะหน่วยเล็กเข,ข้าไปรู้สึกว่าต้มด่วนพอทุกคนเกือบที่จะแกะบบออกเลยโอ้ยเสียสูวรแท้ๆบัดดี้ดัหอยน้อยนี่คือสุกแหงลวกหอยแข็งนี่มันต้องเลือดเลือดน้อยหนึ่งเนาะมันจึงเป็นแต่แซ ข่อยว่าเอาลวกสุกพูดเวแมนมือเสียดายเลยนุ้ยบอกไงไสุกพูดสุกพูดมาสิ่งควรลวกหาวีเนาะพี่ว่าจะกินแบบลูกลวกนะนะโอ๊ยขอโทษสามสิบปีประศั่นทฤษฎีพิพาฒอืมลวกสุรากรายับกระยับนิดนึงแบบก้นๆเดี่ยว ก่อนสีขายเครื่องเออก่อนซีกินคอขายของก่อนใครที่ว่าเป็นซิวอยู่นะเอิกหลังก้นตุ่มพื้นไม้คันต่ำสุดโตด้อไซสบู่พักตัวนี้หายขาดอย่างแน่นอนเด้อฮะใครเป็นซิวอยู่หนาเด้อล่างแล้วอันหุกแล้วล่างออกใครเป็นซิวโต่เฝ้าไว้หันนาทีเนาะแล้วล่างออกส่วนใครที่ว่าเป็นซิวฝากระชุนดำห้อยดำห้อยแดงนี่ว่าเกิดจากซิวไซคีเมอร์ลินตัวนี้เด้อกองไม้แพคกรจิ้งไม้แบบนี้เลยเด้อซื้อคู่กันจ้าส่งฟรีห้เด้อส่งฟรีทั่วประเทศหรือว่าตอนนี้โป้ท้ายป้ด คีมซื้อหลายยิงลดราคาเด้อรที่วาซาอยู่เป็นประจามันตุนไว้เลยนะโอเคส่วนน้ำพางตัวนี้เนาะอ่ะาโปรด้ห้ปีหนึ่งกองแสนห้าพันกีบจากหนึ่งแสนเก้าสิบห้าพันใครอยากได้ตัวใดพิมพ์สนใจมาเลยเด้อหรือว่าทักเพจได้มามากินกันอือใช่ยดว่าไม่เสียดยอุตส<ๆ>่าห์แบบอันนี้ได้มาอันนี้ได้มาหน่นอยู่ตลาดลาวนะแถวบ้านมุกนะ ซื้อโลอะไรคือเบิรนี่สองแสนโลสองแสนถ้าแบบรวบแบบเลือดนะฮะเล่แล้วก็ลองตัวนึงก่อนเนาะอืมลืมสามซิบีที่สดีสามซีบีิดพาดเสืเอคนเต็งกี่มบินป็นเจ้าเด็ขข้นแบบเลือดตัวในเหนือสีนวลเนีนิ่มแล้วอุตส่าห์ได้หอยตัวใหญ่แบบังสิมามีบวงเหวงว่ะ ก็เอาออกนะท่านทุกคนมา,มาอันนี้มีแก้วหวานแก้วส้มแก้วหวา,น,วาน,จนจะส้<ฮ>มมักจะส้มอ,อืมอือืออือือครตับเ่ัเลยคาูคัก

มันมีสองตัวนะเออมันอยู่แถวนีแน้แมนแมนเนี่แมนเออทานี้ผู้ได้กินนี่ทำนี้ผู้ได้กินเจ้าผู้บอกขอยลิกจะไหนเอาจุ่มแล้วลงเลยบม่นั่นแหละเอาลงเราขึ้นเลยลืมว่าน้ำพามันฮ้อนอยู่แล้วนะลงเอาลงเลยก็ขึ้นเลยอืมเสียดายออกมากระเสียระอีกแต่กระเซ็บแหงที่สองแกว้วเด้อเลื่อนไหลเลื่อนไหลแผ่นเนี่แซ่บบ่หลอกแผ่นแซ่บ กอยู่หลังบ้านเดียวมาชิมเจ้าหวานมาคุยท่าเจ้ามกินก่อนตัวสิลาแล้วทุกคนอืมอืมบูมินสึกว่าได้หอยกับหอยดีแฮงรู้สึกว่าได้หอย,หอยดีแฮงเลือดเลือดเนาะว่าเป็นยังคลิปหน้าคลิปหน้า คิปหน้าคิปหน้าให้มซื้อมาฝากจหาไทยราใช่ป่ะตัวน้อตัวหนนิ้ววะ่ะสนิ้วตัวสนิ้วสนิ้ว เด้มีเลือดยูนี่จะกินแบบเลือดๆบอกท้ายนี่มีที่ใส่บ้าผักนี่นะจะเป็นแซมแห้งผักกะว่าหวานตัวนี้เลือดนี่ยน่าปกปกผักไฮโดรโปรนิคอุ้ยบางอันกับเลือดอยูเด้ใครอยากได้แกนผักก็นสนใจได้เด้อสั่งได้เด้อมีขายนี่มีที่ใส่หวะมีขี้ทรายซะบอกอก็ขนาดลราเมื่อกี้ดีอะครันว่ามันมันจะอยู่ในหนังเปลือกมันมัน ở ngay ở đây họ lắc sang nóc đi ui đi huyết หอมแครไม่ตัวไงน่มเอาตัวเดียวก็ได้หรอกคำเดียหรอกตัวเดียวตัวนี้ไม่กินหอมยาสบมยาสบมใส่กระอดม จะหวานจะแบบจะหวานมันต้องเข้ากับมัน